แบบว่าเอ้ยอุ้มไปไหนอุ้มไปไหนอะไรเงี้ยมันเสียงล้อหลอกอ่ะ
เอ้ยเอ้ยเอ้ยคนนี้ไม่เกี่ยวนะคนนี้ไม่เกี่ยวนะ
ถ้าไม่ให้ฟังตรงนี้หายตัวฟังนะ
ทำนองว่าไงนะไอ้เพชรเล่าให้เขาฟังในเพชรที่มันแวดแวดอะ
อ่ะไงต่อ
ล้อหลอกเสียงล้อหลอก
เราต่อ
อ่ะ
นั่นน่ะสิครับ
ก็เราอุ้มไอ้นี่ LK Lady ออกมาใช่ไหมแล้วก็เดินมาบอกว่าทำเสียงแบบนี่แหละ แล้วก็ไปไหนหรอไปไหนหรอเสียงแบบกวนตีนอ่ะ
แล้วเขาทำใส่เรานะ
ใช่
ใช่แบบจุ้มไปไหนหรอจุ้มไปไหนหรออะไรประมาณเนี้ย
ใช่
แล้ว quest มีนั้นไหมล่ะมีหลักฐานไหมล่ะ
ผมแค่จะอุ้มมาถามว่าเออใช่ใช่ไหมมีอะไรกันอะไรเงี้ย
ไปไหนหรอไปไหนหรอเสียงแบบกวนตีนอ่ะ
อืม
ถ้าแม่งแยกถ้าแม่สีแม่งไม่แยกกันนะกูบอกเลยกูให้แม่งใส่สีชมพูอ่ะ
โอ้ยพี่กอฟเขา พูตรงนั้นนะเด็กเขาป้องกันไว้
นั่นแหละแล้วมันก็มันยั่วประสาทอะเสียงมันยั่วประสาทผมอะผมก็เลยแทงมันไป
ตรงดีเพชรเลดี้ไปใส่สีเดียวกับเดวิดหลัก
จริง ๆ อยากให้แบบไม่รวมนะแบบมันจะได้แบบว่าเออ
แล้วเขาบอกว่ามันมี story อะไรกันต่อเนื่องอะไรมาแล้วถามหน่อยที่ผมจะรู้ไหมสภาก็ไม่ได้ประกาศถูกปะ
ถูกไม่มีทางรู้หรอก
แล้วถ้าตามหลักความเป็นจริงไม่มีด้วยนะเคลียร์จบไปแล้วนะ
ใช่ ไม่พี่พูดพี่พูดตามกฎเลย
เคลียร์จบตั้งแต่เมื่อวาน
พี่พูดไม่พี่พูดตามกฎเลย story ยังไม่เกิด เองจะทำอะไรก็ได้ คือน้องจะวิ่งหนีก็ไม่มีสิทธิ์โดนแทง
น้องจะตอมอตรงนั้นก็ได้
แต่มันก็มาเบรกทำเสียงตีไงพี่ซับ
เขาจะ เขาจะไปแทงกันตั้งแต่วันก่อนวันที่แล้ว2 วันที่แล้วอะไรผมก็ไม่รู้ด้วยอ่ะผมเอาแค่หน้างานตรงนั้นอ่ะ
ไม่ก็เอาง่ายๆก็เหมือนเราโดนเล้าอ่ะเราโดนเล้าเราเก็บอารมณ์ทำไมอ่ะเราก็แทงแม่งอะแค่นั้นก็จบ
หน่อยเอา
ใช่
รออะไรวะ
เหมือนเสียง
รอพี่ก๊อฟดูคลิปเหรอ
รอพี่ก๊อฟดู
เราแค่รู้สึกว่าเราโดนละ
ไออะไรนะบอกว่าน้องเป็นล้อหลอกมันว่า ผมเป็นแค่ปลายแถวอะครับ ผมไม่มีสิทธิ์ตัดสินใจทั้งที่มันเป็นคนถามแล้วน้องตอบแค่ว่าครับ
แต่ผมว่าเขาก็ตอบถูกอะนะเขาแบบเป็นคนแบบเหมือนแบบพวกแบบไม่ได้ตัดสินใจได้เขาก็พูดถูกอะนะ
แต่มันบอกว่าน้องไปล้อหลอกมันมันก็เลยแทงเพราะตรงนั้น นี่ก็เลยแบบงงว่าเอาถ้ามึงติดใจที่น้องล้อหลอกมึงไม่แทงตั้งแต่น้องตอบอะถูกป่ะไปแทงทำเฮียอะไรตอนน้องวิ่งหนีอะ
โอ้ยขอบคุณครับ
TW_ซาเรต donate มา 10 บาท
แล้วมีเหลี่ยมเอา
แชท DMH หญิงมันด่าเรายับเลยแชทไปส่อง
แต่เรื่องทั้งหมดมันก็มีแค่นี้แหละที่ผมเล่า
มา
ไม่แล้วมีเหลี่ยมเอาผู้ชายมาเช็คตัวกันเลยนะเช็คผู้ชายเช็คชื่อก่อนนะไอ้เหี้ย
อย่างนี้มันได้เหรอ
เออ
ไม่ถ้าเหลี่ยมมันเหลี่ยมอย่างนี้มันได้ด้วยเหรอ
แต่จริงๆถามว่ามันก็ถามว่าเอาพี่พูดตรงๆมันก็คือเข้าข่ายแหละแต่ถามว่าผิดไหมมันไม่ผิด มันก็ทำใช่
story ในประเทศด้วย
ใช่มันคือ story ในประเทศ
มันเหลื่อมล้ำมันนิดนึงอะนิดเดียว
แต่มันจงใจ
เขาเรียกว่าช่องโหว่ดีกว่า
ใช่ใช่ใช่มันคือช่องโหว่
แต่แค่แบบแต่แค่พื้นฐานคนเขาไม่ทำกันอะ
พี่ก๊อฟดูจบแล้วมั้งพี่ก๊อฟดูจบ
มีเรื่องกับใครครับ
ขอแม่ใส่ใจ
อย่ามามีกับ LK ใช่พอรออะไรอ่ะมีแต่ตัวด่าเลยอ่ะ สวัสดีครับสวัสดีทุกคนเลยนะครับฝากไลค์ฝากแชร์ฝากกดติดตามด้วยนะครับฝากเคาะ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 หน่อยได้ไหม แชทเรากัดกันไม่หยุดนะบอกกัน
มา
ใครเขาจะพูดอะไรไป
เอาเทียเรื่อง เอาเรื่องนี้ก่อน เรื่อง น้ำเสียงอะ
ป๊อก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 หน่อยนะ
พี่ว่าหาพี่นะไม่มีอะไรเลยไอ้จังหวะที่เราเซลฟี่ตัวเองนะ เอาแค่จังหวะนั้นนะจังหวะอื่นพี่ไม่เห็นเพราะไม่มีคลิปให้ดูพี่ดูแค่จังหวะเซลฟี่อย่างเดียว พี่บอกว่าใช่เขาไม่ได้เป็นหัวแก๊งเอ้ยไม่เป็นหัวแก๊งไม่ได้เป็นอะไรอย่างเงี้ยพี่ว่าเฉยๆนะพี่ไม่มีอะไรนะ อันนี้ไว้ก่อนส่วน บนรถพี่ไม่ดูนะครับอย่างที่บอกบนรถไม่ดูไม่รู้คุยอะไรกันนะพี่เห็นบนรถพี่ลงพี่ออกเลยไม่ได้ดูส่วนในผู้ชายอ่ะเดี๋ยวผู้ชายเดี๋ยวเคลียร์ต่อนะครับส่วนในเรื่องหมัดเดียวนะหมัดเดียวเรารู้กันอยู่แล้วครับว่านับลั่น อันนี้เรารู้กันไม่รู้จะรู้กันยังไงแล้วเนาะดังนั้นเรื่องนี้ไม่ต้องมานั่งเถียงกับพี่นะครับ รู้กันอยู่กับใจว่าหมัดเดียวแต่พี่มันนับลั่นถ้า มันลั่นบ่อยๆในอีกเรื่องหนึ่งนะ เพราะว่าเริ่มเรื่องเราไปแทงเขานะครับอย่าลืม เราไปได้แทงเขานะ แล้วเขาจะเก็บโทรศัพท์ในพี่ไม่ทราบนะครับแต่ถ้าหมัดเดียวไงก็เรารู้อยู่แล้วว่ามันไม่มีผลต่อ story อยู่แล้วหมัดเดียวเนาะ อาทีนี้ครับ
ไม่เป็นไรค่ะ
เรื่อง Diamond Head กับ LK Lady พี่พูดอย่างนี้นะครับว่าในกรณีซื้อเรื่องเนี่ยพี่ไม่เคยปิดกั้นการซื้อเรื่องนะครับ แล้วก็การซื้อเรื่องก็ดำเนินกันปกติ แต่การลงไม้ลงมือก่อนที่ story ชัดเจนอันนี้พี่เตือนครั้งหนึ่งที่หนึ่งนะครับเราจะไม่ลงไม้ลงมือก่อนที่ story มันชัดเจนนะครับ หากกรณีถ้าบอกว่าน้ำเสียงล้อหลอกอะไรต่างๆนานาพี่พูดตรงๆเลยนะครับ หูคนหาเรื่องไงก็หาเรื่องดังนั้นพี่จะฟังแต่หูพี่เป็นหลักนะครับ เพราะถ้าหูพี่ฟังแล้วไม่ได้เรื่องก็ไม่ได้เรื่องนะแต่ถ้าฟังได้เรื่องก็ได้เรื่องอันนี้เรียนให้ทราบตรงกันนะครับ ทีเนี้ยปัญหาเนี่ยพี่ว่าน่าจะอยู่กับ LK ผู้ชายแล้ว ว่า เราไปเอี่ยวกับตรงนั้นได้ยังไงนะในกรณีที่เดินไปเอาออกเดินไปเอาออกหรืออะไรต่างๆนานาพี่ก็ยังมองว่า มันก็ทำได้ไม่ทำได้แต่ก็ไม่สมควรเท่าไหร่เดี๋ยวเรามาคุยกันนะครับ ทีนี้ของ LK Lady พี่ว่าเรา ก็ลองไปไต่ตองดูกันครับกับการซื้อเรื่องแบบนี้ว่าถ้าเรายังอยากอยู่ในที่มันสบายแบบนี้พี่ว่าต้องเตรียมตัวแล้วแหละ มันอย่างน้อยให้ไปเล่นใน story น่าจะสนุกกว่าตอนนี้อันนี้เรื่องแรกที่จะฝากนะครับส่วน Diamond Head การซื้อเรื่องพี่บอกแล้วพี่ไม่ปิดกั้นแต่พี่ว่าเราไม่ควรลงไม้ลงมือก่อนที่จะมีเหตุเราที่ชัดเจนนะครับดังนั้นพี่จะเตือน Diamond Head Lady ครั้งที่หนึ่งถ้าครั้งที่สองมาพี่บทลงโทษนะครับตามนี้โอเคแต่ Lady ถอยเลยครับแล้วก็ LK มาต่อ ทีนี้เอาของคนอยู่เหตุการณ์ทั้งหมดนะครับ
โอ้เดี๋ยวรอขายของ
ทีนี้พี่เห็นแน่ๆคือไอเลหนึ่งแน่นอนที่อยู่ในเหตุการณ์เมื่อกี้มีใครอยู่เหตุการณ์ขอให้ครบ คนแทงเนี่ยน่าจะเป็นเลถูกไหม
ใช่ครับพี่
ขายให้ได้ก่อน
คือต้องแจ้งก่อนนะครับ ว่า เรื่องเนี้ยพี่คุยกับสองรอบแล้วนะ คือรอบแรกกับโจ รอบสองมาคุยเรื่องนี้กับไอ้ซับ พี่ไม่รู้หรอกนะว่า story ที่เขาดำเนินกันอยู่อ่ะ มันไปเข้าหูเข้าตาพวกมึงยังไงอ่ะ มึงต้องแยกแยะก่อนว่า story เขาออกดำเนินกันอยู่เว้ยถ้ากรณีที่มึงจะไปเสือกไปเสพไปอะไรอ่ะ มันไม่มีปัญหาหรอก แต่ถ้ามึงไปเอี่ยวเลยอ่ะพี่ว่าไม่ควร
เนี่ยเอาหลัก
ขอคำถามง่ายๆนะครับทำไมไปเสือก อยากฟังอยากรู้
แม้ตอนแรกผมขับรถเล่นอยู่กับน้องใช่ไหมครับ แล้วผมก็
น้องคือคนไหน น้องคือคนไหน
ข้างๆผมเนี่ยครับ
โอเคโอเคต่อ
ผมเข้าไปในกระดาษกลางทีแรกแล้วโซลินอ่ะเขาก็รู้จักกับผมใช่ไหมผมก็ไม่แน่ใจผมก็ลงไปดูตอนแรกนะครับ ผมก็ลงไปดู ผมก็อุ้มเขาออกมาจะอุ้มออกมาถามครับว่ามีอะไรกันอะไรเงี้ย แล้วฝั่งหนูเขาก็วิ่งมาถามว่าอุ้มไปไหนอุ้มไปไหนแล้วเสียงมันล้อหลอกอะครับ
เสียงล้อหลอกครับเดินมาบอกหลอไปไหนอ่ะ
แค่จะอุ้มมาใกล้ๆเองไม่ได้เอาขึ้นรถหรือไปไหนเลยผมก็แค่จะถามว่ามีอะไรกันอะไรอย่างเงี้ยเฉยครับ
แต่ถ้าฟังจากหูผมว่ามองว่ากวนตีนนะครับ ง่ายๆเลย
พูดดีๆดิ
ก็กวนตีนนะครับ
คือพวกหนูก็ยืนคุยกับผู้หญิงอยู่อ่ะแล้วหนูก็บอกเขาไปแล้วแล้วก็ไม่ใช่รอบแรกด้วย
ฟังว่าไม่เป็นไรพี่ขอถามก่อนแล้วในกรณีเนี้ยเราจะเห็นเขาคุย story กันอยู่อ่ะเราก็ไปดึงตัวเขามาดื้อๆนะน่านะ โดยที่ไม่แจ้งเหตุผลเขาเลยนะว่าพี่ขอคุยส่วนตัวก่อนเรื่องนู้นเรื่องนี้เรื่องนั้น หรือนู่นนั่นนี่ไม่มีการแจ้งไงนะพี่ดูจากคลิป
ครับ
มันสมควรจริงเหรอแล้วให้แบบเห็นภาพง่ายๆสมมุติว่ามึงคุย story อยู่กับแก๊งใดแก๊งหนึ่งแล้วอยู่ดีกูเดินไปอุ้มมาบอกมึงคุยแล้ว แล้วกูอุ้มมาเลยมึงคิดว่ามันโอเคปะ
ไม่ครับพี่ไม่ครับ
นะครับพี่ฝากให้คิดหน่อยว่ามันไม่สมควรไว้ถ้ามึงไปใน way แบบเฮ้ยโทษนะพี่มีเรื่องส่วนขอคุยกับส่วนตัวน้องนี่หน่อยได้ไหมแล้วแจ้งให้เขาได้ทราบหน่อยพี่ว่าสุดท้ายเขาอาจจะบอกทำไมหนูคุย story อยู่นู่นนั่นนี่อันนั้นก็เป็นดำเนินเรื่องราวของเราต่อไม่ได้พี่ไม่ได้ว่าทำไม่ได้นะแต่ที่ทำก็ไม่ถูกนะครับเดี๋ยวเราอ่ะมาคุยกัน กับ LK ส่วนตัวอีกทีนึงเพราะว่าพี่ว่ารอบเนี้ย มันเริ่มลามไปเรื่อยแล้วอ่ะมัน LK อีกแล้วอ่ะนะเดี๋ยวพี่คุยอีกทีนึงส่วนในประเทศครับเราว่าไงต่อเราจะเอายังไงกับตรงส่วนนี้พี่ว่าถ้าตัดตรงนี้เราไปซื้อเรื่องกันต่อได้แต่อย่างที่บอกรอบหน้าไม่มีลงไม้ลงมือนะครับส่วน LK เดี๋ยวยืนคุยต่อ
หนูไม่มีอะไรครับก็แค่แบบบางทีก็อยากเล่นสนุกสนุกกับแก๊งหญิงเฉยๆครับทุกครั้งที่แบบบอกพี่กบตลอด เพราะว่าถ้าแบบนี้แบบ พวกหนูก็เอาตามตรงก็ไม่ค่อยกล้ายุ่งกับ LK Lady เท่าไหร่ละ มันหลายรอบแล้วไง
มันหลายรอบ
เรามาคุยกันต่อ คือต่อนหน้านี้พี่เท้าความให้ฟังก่อนเลยคือก่อนหน้านี้โจโดนไปแล้วพี่บอกโจแล้วว่าการดำเนิน story ผู้หญิงอ่ะเราไม่ได้เป็นส่วนเกี่ยวข้องถ้าไปเสพไม่ว่าไปเสือกไม่ว่าไปนอนดูไปนอนฟังไป อิ่ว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 อะไรนิดๆหน่อยมันไม่ใครเคยว่าอยู่แล้วถูกไหม ถ้ามึงไปยุ่งกับ story เขาโดยที่ไม่มีเหตุผลอันสมควรไปเสือกอ่ะมันพี่ว่าไม่สมเหตุสมผลอ่ะเพราะเขาดำเนินอยู่
นี่ไหนล่ะ
และที่มึงไปแทงเขาอ่ะแทงเนื่องจากเขาล้อหลอกอ่ะนะแค่นั้นแค่แบบน้ำเสียงเขาพูดไม่เข้าหูพวกมึงถูกไหม
ใช่ครับพี่
พี่ต้องทำไงดีวะกับพวกมึงที่แบบไม่ต้องไปยุ่งกับพวกเขาอะในกรณีที่แบบถ้ามันแบบเอาตีนมาแกว่งหาพวกมึงจริงอะพี่ไม่เคยว่านะพี่ไม่เคยมานั่งแบบเอ้ยไม่ได้หรอน้องนู่นนี่แต่เนี้ยมึงไปแบบ มันหลายมันไม่รู้จะพูดกูต้องห้ามทีละคนทีละคนอย่างนี้ไปเรื่อยๆเหรอวะหรือกูต้องบอกว่ารอบรัศมี Diamond Head กับ LK Lady เมื่อคุยกัน LK ต้องออกให้เกิน300 เมตรในเกมนี้ปะต้องขนาดนั้นไหม
มันผิดที่เขาหรือมันผิดที่ผมอะรู้จักคำพูดมา3 รอบมานะพี่
แล้วคำถามถ้ามึงไม่เอาตัวเองเข้าไปยืนแบบไปนั่งดึงไปนั่งพูดไปนั่งเหี้ยอะไรมันจะมีประเด็นป่ะพี่ถาม
ไม่พี่กอบด้วยความที่น้องมันเป็นห่วงด้วยหรือเปล่าไอเลนอ่ะ
ผมว่าไปคุยเรื่องของผมนะ
เป็นห่วงเป็นก็พี่ได้ถามไงว่าถ้าเขาคุยตอนนี้อยู่มึงเป็นห่วงแล้วมึงก็ได้ไปเบรกเขาเนี่ยตรงนั้นอ่ะนะนี่แบบเอ้ยน้องกูเห็นมึงโดนด่าเยอะแล้วออกมานี่มาเดี๋ยวกู
แค่ถามอะพี่
เด้งเอง
ใช่พี่
ไอ้โจมึงเห็นยังตอนนั้นอ่ะมึงจะดูคลิปไหมว่ามันถามจริงไหมมึงจะดูไหม
ส่งมาก็ได้
เดี๋ยวกูเล่าเหตุการณ์ง่ายๆนะเขาคุยกับโซลินอยู่ไอ้เฮียเลเดินเข้าไปปุ๊บอุ้มกดรับดิรับดิอุ้มเสร็จเดินออกมาเลย ไม่พูดเฮียคำเสร็จแล้วหลังจากนั้นมาตัดไปคลิปหนึ่งปุ๊บก็ยืนด่ากันแล้วตอลงตอแหลไอ้เฮียปึงพูดนั่นนี่ก็ด่ากันแล้ว
หมวกขายป่ะหมวกของบนหัวขายป่ะ
พี่ขอพูดตรงๆแล้วกูโคตรปวดหัวเรื่องพวกมึงตอนนี้มากๆเลยกูต้องทำไงพวกมึงวะกูถามเลยดิ
ผมเป็นคนผิดใช่ไหมล่ะพวกผมอะ
ไม่เอาทั้งหมดเนี่ยตรงเนี้ยทั้ง LK Lady ทั้ง L
แยกเซิร์ฟเลยไม่ได้ถ้าไม่อยากผมยุ่งกับพวกผู้หญิงอะ
ทั้ง LK เนี่ย จะชกกูเพื่ออะไรวะ
ถ้าผมก็ถามอยู่เหมือนกันไงพี่
กูไม่ได้ว่ามึงเลยรอบเนี้ย
มันเกี่ยวกับพวกผมหรือเปล่าที่แบบว่าไม่ใช่คำพูดมันก็3 รอบแล้วป่ะที่แทงอันนี้มันผิดที่ผมหรือผิดที่เขาเนี่ยถ้าพูดดีๆเป็นมันจะแทงป่ะ
จริงนะพี่กอบ
ก็ดูในมุมพวกผมบ้างดิ
ไอ้เหี้ย
เพราะผมก็ไม่โอเคที่โดนคำพูดอะไรแบบนี้
ถ้าเป็นผมคนเดียวที่ไปแทงอ่ะผมไม่ชอบส่วนตัวอยู่แล้วแต่ให้คนอื่นอ่ะคนน้องคนอื่นเนี่ยมันไม่ชอบคำพูดอ่ะย้อนไปแทงเนี่ยเกี่ยวอะไรเนี่ยมันก็ขึ้นอยู่กับคำพูดปะ
กูบอกเมื่อกี้มึงได้ฟังกูพูดป่ะกูบอกว่าถ้ามึงเข้าไปในลักษณะไหนก็ได้ที่มึงแจงเขาก่อนหรืออะไรก่อนกูจะไม่ได้ว่าอะไรเลยนะเว้ยแต่นี่มึงเข้าไปแบบอยู่ดีก็ไปอุ้มออกมาเลยโดยที่แบบไม่ได้มีการแจงที่อะไรเกิดขึ้นกูละเอางี้ทำไมวันหลังมึงไม่ต้องอยากเห็นภาพนะมึง MKQ ที่เขาคุยตรงแลนกลางแล้วก็มีคุยหลายเคสทำไมไม่เดินเข้าไปอุ้มบ้างอะ
ทำกฎมาเลยก็ได้พี่ห้ามโอเคพี่ยุ่งกับไดมอนด์เฮดเลดี้ทำกฎมาเลยก็ได้ให้โดนใบแดงไปเลยโอเคไหมล่ะ
โจถ้ามึงจะประชดกูนะ
ผมก็ไม่ได้อยากประชดนะพี่ผมก็พูดดีๆแล้วไหมอ่ะแกก็ดูปัญหาที่มันเกิดดิมันเกิดจากพวกผม 100% เลยเหรอ
กูไม่ได้บอกเกิดมันมึง 100% ไหมกูถามว่ามึงหลีกเลี่ยงได้ไหมที่มึงเขาจะไปยุ่งไงมึงเข้าใจคำถามกูไหมเนี่ยว่าเขาคุยกันเสร็จแล้วมึงค่อยไปเด้งหรือมึงจะคุยอะไรเสร็จแล้วมึงค่อยพูดมันจบกว่าปะหรือมึงแค่นั่งฟังยืนฟังแล้วมันค่อยจะมี action ตอนไหนมึงค่อยว่ากันได้ปะ รอบแรกมึงไอ้โจใช่ปะรอบนี้มาไอ้เฮียเลอีก
งงว่ะ
กูเลยถามไงว่าถ้าเขาพูดกับมึงไม่เข้าหูเอาแบบเอาง่ายๆสมมตินะเอาแบบต้นเหตุเลยนะถ้าไอเลไม่อุ้มมามึงว่ามีประเด็นป่ะโจมึงตอบคำถามพี่ง่ายๆหน่อยดิเอาความเป็นจริงนะเอาความ make sense ด้วยนะถ้าไอ้เฮียเลไม่เข้าไปอุ้มมึงว่าเขาจะมานั่งคุยกับไอ้เลป่ะ กูถามเลยดิ นี่แบบตรงเลยมึงจะไปชกกูเพื่ออะไรในเมื่อกูถามคำถามง่ายๆถ้าไอ้เลไม่ไปอุ้มเขาจะคุยกับเลไหมมึงคิดว่า แล้วมันจะมีน้ำเสียงเข้าไปหาไอ้เลป่ะมึงตอบคำถามนะให้ตอบให้กูตรงคำถามด้วยนะ
อะไรนะพี่
ถ้าไอ้เฮียเลไม่เดินไปอุ้มเขาเนี่ยเขาจะคุยกับไอ้เลป่ะมึงคิดว่า หรือว่าไอ้เฮียเลเดินไปบทสนทนากับเขาป่ะกูถามเลยดิ
ก็ไม่คุยแต่ถ้า อุ้มไปแล้วไปคุยเนี่ยแค่ขอเวลาคุยแป๊บเดียวเนี่ยแล้วถ้ามันน้ำเสียง
มันไม่ได้ขอเลยมันไม่ได้พูดเฮียสักคำเลยเลพูดแบบพี่มึงได้พูดสักคำป่ะ มันไม่ได้พูดเฮียสักคำเลยว่าขอเวลาบอกแค่ว่ากดรับดิแล้วก็อุ้มไปเลย
แล้วถ้าพูดน้ำเสียงดีๆเนี่ยมันจะแทงไหม พี่ก็
มันก็สองมุมไงมันก็สองมุมไง
ผมก็ตอบของพี่แล้วไง
อ่ะถ้ามึงว่าน้ำเสียงไม่ดีน้ำเสียงไม่ดีกูมีให้กูฟังว่ากูอยากฟังแล้วว่ะกูขอฟังได้ปะ
ที่ไอ้มาวินมันอุ้มออกมาไอ้มึงก็พูดใช่เหรอไอ้มาวินมึงว่าขอคุยกันก่อนครับ
ใครเป็นคนพูดอะฝั่งนู้นอะ
กูเห็นได้กูเห็นช็อตสุดท้ายคือพวกมึงด่าตอลงตาแหลไอ้เหี้ยปากดีกันแล้วอะนี่คือสิ่งที่ได้ยิน
ใครเป็นคนพูดอะ
อะไรเขาด่ากันเองครับอะไรเขาด่ากันเอง
ไม่เขาด่าพวกหนูครับที่หนูส่งกันไปกับ
ใครเป็นคนพูดอะพี่ก๊อฟก่อนที่น้องผมจะแทงอะ ฝั่ง
นึงนะไอ้กูดูให้เลย
ไม่แล้วสุดท้ายเขาก็ไม่ได้ตัดช็อตที่เขาวิ่งตามไปมาเวียนมาไงเขาก็นั่งตัดช็อตสองช็อตเขาเอาช็อตตรงกลางออก มันก็ไม่จบเดี๋ยว ไม่จบได้ไง ถูกไหม ให้เขาไม่ต้องหาจากของเราเลยหาจากของเขาเนี่ย ถ้าเขามีหลักฐาน
หัวทรงไอ้เหี้ยเนี่ยไอ้เควสปะไอ้เควสไม่พูด
ผมถามว่าฝั่งนู่นอ่ะผู้หญิงอ่ะใครมันพูดก่อนที่น้องผมจะแทงอ่ะ
ไม่มีช็อตก่อนหน้านั้นว่ะมันไม่มีกล้องในกล้องไม่มี
ตอน
ทำไม
ก่อนจะแทงมีคนยกกล้องอยู่ไม่ใช่หรอ จำเสียงได้อยู่นะ
เสียงใครเสียงใคร
ซิลินปะใช่ซิลินไหม
โอ้โห
ใช่ใช่
พี่ก็เอากล้องฝั่งพี่มาให้พี่ก๊อฟดูได้ครับ
ต้องเสียงเดียวกับผมเลย ผมได้รู้สาเหตุแล้วทำไมแทง
ไม่ได้ยกกล้องด้วยดิ
ใช่ไม่ได้ถือกล้องเลยตรงนั้นไม่ใครถือกล้องเลยพี่
แล้วผู้หญิงจะให้ผมทำไง ให้ขอให้ต่างคนต่างอยู่เหรอ ที่พี่ต้องการถูกไหมพี่ก๊อฟ
พี่จะพูดรอบหนึ่งแล้วมึงฟังให้ชัดๆนะกูพูดกับไอ้ซับไปแล้วมึงถามซับต่อได้ เรื่องแรกนะถ้ามึงบอกว่าเขาล้อหลอกอ่ะมาคุยต่อหน้ากูอ่ะกูไม่ใช้ overlay นะนี่คือ story นะไม่ใช่การแจ้งใบหนึ่งถูกปะถ้ามึงจะเอาเรื่องเขาอ่ะมึงกรุณาเอาหลักฐานมาแย้งไม่ได้เอาปากมาแย้งอันนี้หนึ่ง มึงจะตีผู้หญิงได้ไหมกูบอกแล้วกับไอ้ซับว่าถ้าตีนแกว่งไปหามึงอ่ะมึงก็ตัดทิ้งซะก็ไม่เห็นมีปัญหาถูกปะ แต่อันเนี้ย เขาไม่ได้แกว่งไงแต่ทีนี้ไอ้เรื่องคำพูดอะนะ กูพูดตรงๆเว้ยกูรู้อยู่ว่าเป็นยังไงแต่กูจะมาพูดตรงนี้เหรอเอ้ยกูเชื่อ โดยที่หลักฐานไม่มีให้เขาดูอะนะ ทำได้จริงเหรอวะ ดังนั้นกูจะบอกว่ามึงจะตี แต่มันเฮดเลดี้ตีได้ไหมได้ไปตีดิ แต่หลักฐานต้องมีมาขึ้นเรื่องให้ติด พี่ไม่ได้บอกว่าไม่ให้ตีนะไม่เคยบอกว่าผู้ชายไม่ต้องยุ่งผู้หญิงผู้หญิงไม่ต้องยุ่งผู้ชายไม่มีนะแล้วกูจะออกกฎทำเหี้ยอะไรว่าผู้ชายเล่นผู้หญิงต้องลดคนเท่านี้ถ้าผู้ชายที่ผู้หญิงลดเท่านี้จะออกทำไมกูรู้อยู่แล้วว่าต้องมีเหตุการณ์การปะทะกันเกิดขึ้น แต่ไม่ใช่เด้ง ย้ำนะจะเล่นกับเขามึงไม่ใช่เด้ง ไม่ใช่แบบเด้งรับแทนหรือเด้งมาอย่างเงี้ยแทนอันเนี้ยมึงก็คิดเอาว่าอันไหนที่มึงสมควรเว้ย เพราะว่าอย่างโจมึงรู้ตัวอยู่แล้ว รอบที่แล้วมึงกูคุยกันไปแล้วว่าเกิดอะไรขึ้นมึงไม่ควรทำอะไรนู่นนั่นนี่ มึงบอกว่าผมจะผิดไหมถ้าผมไม่ชอบฟังเขาแบบน้ำเสียงไม่ชอบเลยพี่พูดต่อหน้าซีรีนเนี่ยน้ำเสียงซีรีนก็พูดไม่ดีต่อบางครั้งในการพูดจาแต่นะ เขาก็ไม่ได้แบบ พี่จะพูดยังไงดีวะ ล่าสุดอะมึงถามซับดีกว่ากูก็ด่าซีรีนต่อหน้าไอ้ซับเหมือนกันอะ เพราะเมื่อไหร่ที่เขาถ้าเมื่อไหร่ที่มีคนอัดหลักฐานเสียงซีรีนมาส่งกูเมื่อไหร่ณตรงนั้นอะซีรีนก็ไม่รอดกูพูดตรงนี้ต่อหน้าซีรีนเลยเนี่ย ซับอยู่ป่ะถามซับกูพูดจริงไหมมึงถามน้องมึงอะ ถ้ามึงมีหลักฐานมาแจ้งกูเมื่อไหร่ว่าซีรีนแม่งใช้น้ำเสียงแบบนั้นอะ กูก็ปล่อยให้เล่น แล้วไหนหลักฐานมีปะล่ะ ถ้าไม่มีกูจะเตือนเหมือนกันว่าถ้ามึงลงมือ กับเขาโดยที่ไม่มีหลักฐานอีกนี่ถือว่าครั้งที่หนึ่ง
คำว่าหลักฐานนี่คือเราต้องจับโทรศัพท์เหรอ
ครับพี่
อ่ะดังนั้นเราฟังต่อนะครับเรื่องนี้เขามีหลักฐานมาแจ้งว่าพวกมึงอะไปเสือกดังนั้นกูต้องด่าพวกมึงกูว่ากูผิดปะกูถามไปเลย
ไม่ผิดครับพี่ไม่ผิด
เมื่อมึงไม่มีหลักฐานที่อะไรบอกกูเลยว่าพี่ผมอะไปฟังเฉยเว้ยแล้วผมนู่นผมนี่มึงมีปะก็ไม่มีให้กูสักอย่างนอกจากปากว่าพวกมึงว่าพี่แม่งพูดไม่เข้าหูผมเลยว่ะ กูพูดได้เว้ยพี่กูฟังพวกมึงทั้งคู่เวลาเถียงกันกูไม่เข้าหูกันเลยว่ะไอ้เหี้ยกูพูดได้เว้ย แต่เวลาเถียงกันมันเถียงด้วยหลักฐานป่าวะถ้ามึงเถียงด้วยปากเปล่าทุกคนก็แต่ปากตัวเองที่ว่าตัวเองได้ดีตัวเองดีไว้ก่อนตัวเองถูกเสมอมีใครเคยพูดตรงกลางบ้างป่าวะเวลาเคลียร์ story ไม่มี นั้นกูจะเอาหลักฐานมาฟันกันทำเหี้ยอะไรในเมื่อมึงพวกมึงพูดแต่เข้าข้างตัวเองกันอะ
มัน
เอาตามนี้ในเมื่อทุกอย่างมันเป็น story นะครับพี่จะบอกพี่จะแจงของเรื่องระหว่างคู่นี้ให้ฟังนะ หากกรณี LK ชายไปยุ่งกับผู้หญิงโดยที่ไม่มีเรื่องราวชัดเจนลงมือก่อนอีก พี่จะบทลงโทษไปนะอันนี้เรื่องแรก ส่วนไดมอนด์เฮดครับอย่างที่แจ้งที่เราส่งเรื่องมาพี่รับเรื่องแล้วพี่จัดการ LK แล้วส่วนคนที่เป็นรายบุคคลยังเหมือนเดิมนะโจยังเหมือน
ข้างหลัง
นี่คือพี่ขอเหมารวมแก๊งเลยนะเพราะมีคนมากกว่าหนึ่งบุคคลที่ไปเกี่ยวข้อง แปลว่าหาก LK Lady ไปลงมือ LK ผู้ชายเนี่ย ไปลงมือกับ Diamond Head โดยที่ไม่มีเรื่องราวอีกพี่นับเป็นครั้งที่สองแล้วเรามีปัญหากันหากกรณีแจง story ไม่ได้นะ ย้ำว่าถ้าแจงสมมติพี่เรียกมาปุ๊บแจง story ได้ทุกอย่างชัดเจนไม่มีปัญหา แต่ถ้าอยู่จะไปลงมือเขาโดยที่แจง story ไม่ได้รอบหน้าพี่บทลงโทษแล้ว อันนี้คือเรื่องแรก ส่วนในวันนี้ครับดำเนิน story ของเราปกติไม่มีปัญหา แต่หากถ้ามีหลักฐานหรืออะไรส่งมาแล้วพี่ฟันว่า มันพูดจากวนส้นตีนแล้วกันพี่พูดตรงๆอ่ะ เรารับสภาพด้วยนะ อันนี้พี่บอกก่อน เพราะทุกคนจะเอาความกดดันมาโยนใส่พี่ไม่ได้นะเว้ยช่วงนี้พี่โคตรปวดหัวกับพวกเรามากเลยนะเว้ย แล้วเราเล่นให้อยู่ในกรอบ พี่ขอแค่นี้จะเล่นอะไรก็ได้ครับ ขอแค่ในกรอบ หลุดนอกกรอบพี่ตบเข้ากรอบก็อย่ามาบ่นพี่ เนาะตามนี้แยกย้าย
ครับผมครับ
ขอบคุณครับพี่กอฟ
ขอบคุณครับ
ขอโทษว่ะพี่
สู้ๆครับพี่
ครับขอโทษครับ
พี่โจครับ
ซื้อติดปะ
ไม่ตอน ผม
แล้วโจมึงมาชก
ไม่น่าประมาทเลยน่าจะให้ quest มันถือกล้องไปก่อนอะไร
ไม่คือการที่จะเอาหลักฐานให้พี่ก๊อฟก็คือต้อง
ไม่
ผมไม่รู้คุณควยละ
อืมใช่พี่
สวัสดีพี่หลุด
ไม่มันตอนไอ้เฮียน้ำเสียงกูถามมึงเนี่ยกูก็รู้ว่าน้ำเสียงไม่ดี
แล้วเข้าใจไหมไอ้เฮียจะให้ผมแยกเซิร์ฟเล่นเลยก็ได้ผมเบื่อมันอ่ะไอ้เฮียดูมันทำ
ไอ้เฮียน้ำเสียง
กลับเข้ามา
น้ำเสียงกูก็รู้กูรู้
พี่ก็รู้นิสัยมันอ่ะจะให้ผมทำไง
แต่มึงพูดปากเปล่ากูจะบอกตีเลยเหรอ
ผมก็ไม่
แล้วมึงก็หาหลักฐานมาสิ
แทงผมก็เพิ่งรู้เหมือนกัน ตอนที่เรียกมาคุยเนี่ยแหละ แบบจะให้ผมทำไงอะก็อ่ะผมก็ที่ผมถามพี่ไงว่า ฝั่งนู้นนะใครเป็นคนพูดเนี่ยพอน้องบอกว่าเป็นซีรีนก็อ่ะก็คนเดิมอะที่มีปัญหา
ไอ้
ให้ผมทำไงอะ
กูอะรู้ก่อนหน้ามึงอีกกูยืนดักสอมอันนั้นไอ้กูก็พูดอยู่
ผมพูดได้ผมทำไงกับพวกมันนะก็ดู
ไม่มึงก็เล่นเป็น story สิมึงก็ดำเนิน story ปกติสิกูบอกแล้วกูไม่ได้ห้าม แต่มึง
ไม่ได้อยากมาโชว์แต่ผมก็ไม่รู้จะทำไงเหมือนกันกับแก๊งเคียเนี่ย
ไม่คือพี่ก๊อฟมันคือ feel ประมาณนี้เหมือนแบบว่าคือ LK หลักอะวันเนี้ยที่ไปเอาไอโซลินออกมาคุยอะคือไม่ได้มีเจตนาจะไปหาเรื่องหรือไปก้าวก่ายอะไรของ Diamond Head เลยเว้ยเขาเลยไม่ได้มีกล้องหรือว่ามีอะไรที่เตรียมพร้อมเพื่อที่จะเล่น story อะพี่ get ไหมแต่ทีเนี้ยคือพอเดินออกมาแล้วมันก็กลายเป็นว่าอีเฮียนั่นน่ะมันกวนส้นตีนจริงๆไงแต่คือตรงเนี้ยคือเราก็ คือ LK หลักเขาไม่ได้เตรียมพร้อมที่จะไปเล่นกับตรงนั้นอะพี่พอ get
พี่อะ get พี่เลยถามไง ว่าไอโจถามพี่ว่าทำไมพวกผมผิดอย่างเดียวเลยเหรอ มึงก็บอกไม่ผิดมันก็ต้องผิดทั้งคู่ป่ะไอ้นั่นก็พูดไม่ดีใส่มึงมึงก็เริ่มทั้งคู่
ผมไม่มีหลักฐานนะแต่แบบว่าปัญหาที่มันเกิดที่ผมที่มันแทงไปสองรอบมันเกิดจากคนคนเดิม แล้วก็เกิดจากเรื่องเดิมๆอ่ะเพราะว่าตอนผมมีปัญหาผมก็มีถึงเรื่องน้ำเสียงพอมันมีปัญหามันก็มีเรื่องน้ำเสียงเหมือนกันอะแต่แค่ผมไม่มีหลักฐานเนี่ยผมก็ผิดแหละที่มันไม่มีหลักฐานอะแต่แบบว่า
ก็กูเลยบอกไงว่ามึงอ่ะต้องถ้าเล่นให้เป็น story เว้ยแต่ตอนเนี้ย
ไม่คิดว่าจะโดน
ตอนเนี้ยกูพูดตรงๆเลยป่ะสิ่งที่เกิดขึ้นพวกมึงเล่นด้วยความเกลียดกันแล้วเว้ยตอนเนี้ย ไอ้ถ้าพี่ขอพูดตรงๆได้ปะจะโกรธก็โกรธนะเว้ยไอ้เหี้ยตอนใครเหนือกว่าอีกคนนึงก็กดปะแม่งเรื่องปกติปะ LK Lady ตอนที่มึงนำกว่ามึงไปไล่กดเขาปะมึงไปนั่งหาซื้อเรื่องเขาปะตอนนี้เขานำกว่าเขามาหาซื้อเรื่องมึงแต่พวกมึงเนี่ย
มันไม่เกี่ยวกับ LK Lady พี่
ไม่ใช่
gameplay ของ LK
ไม่ใช่ที่กูกำลังสื่อนะตอนนี้
ไม่ได้อะไรนะพี่ก๊อฟ
เฮ้ยมึงฟังก่อนได้ป่ะไอ้เหี้ยถ้าจะลุมกูนะเดี๋ยวกูตะโกนเสียงดังนั้นเป็นเรื่องนะ
ไม่ผมก็ไม่ได้ลุมไหมแต่พี่เอามาพูดเนี่ยพี่คุย
ไม่กูกำลังจะบอกว่าคือตอนนี้สิ่งที่เขากำลังซื้อ LK Lady เนี่ยกูจะบอกพวกมึงไงว่าบอกพวกมึงไอ้โจว่าที่กำลังซื้อ LK Lady เนี่ยเพราะตอนนี้เขานำอยู่เขามาซื้อเรื่องเว้ยแต่เนี้ยกลายว่าตอนที่เขาไปซื้อเรื่องทุกครั้งอ่ะมันจะมีพวกมึงปรากฏอยู่ตรงนั้น ถูกปะและถ้าทางมึงมันปรากฏปุ๊บแล้วมันมีประเด็นขึ้นมาเนี่ยเขาจะมาแจ้งกูแค่ไอ้ซับไปยืนเฉยๆไอ้ซับยังโดนเลย ไอ้เหี้ยซับไม่ได้พูดเลยสักแอะยังโดนเลย
อะ ปัญหามันคือพวกผมใช่ไหม
ไม่ใช่ไอ้เหี้ยไอ้โจนี่มึงถ้ามึงยังไปชดกูอยู่เดี๋ยวเว้ยกู
ไอ้เหี้ยซับมันไปยืนเฉยๆอะพี่
ไม่เขาไม่ได้ชดเขาถาม
ไอ้เหี้ยซับไปยืนเฉยๆมันยังโดนเนี่ย
ยังไง
มันผิดที่ใครเนี่ย
ใช่อันนี้
คือไอ้ซับคือที่กูสื่อว่ามึงจะถ้ามึงจะซื้อเรื่องเขาอะ โดยที่เป็นโดยตัวเกมนะ gameplay นะ แปลหลักฐานมาจบแค่นั้น
ถึงบอกไงว่าแบบถ้าขนาดไอ้ซับยืนเฉยๆมันยังโดนเรียกเนี่ยผมก็ไม่รู้ว่ามันเป็น
คือมันไม่เรียกอย่างนั้นคือมันเป็นอย่างนี้
ความคิดแหละไม่ผมเข้าใจคือพี่ก๊อฟแบบพูดใน gameplay ของการเล่นแหละก็คือถ้ามึงแบบไม่ชอบการที่มันจะทำใครเขาได้ก็ต้องมีหลักฐานแค่นั้นเองส่วนส่งฝั่งเราก็แค่แบบเราแค่ไม่พอใจเรื่องคำพูดเราถึงทำแต่ ถ้ามีหลักฐานไหนก็ไม่มีใช่เพราะเราไม่ได้เจตนาที่จะทำ อ่ะมันก็เป็นคนละมุมมองแค่นั้นเองพี่ช่างมันเถอะปล่อยผ่านไปเถอะ สุดท้ายก็เตือนตอนนี้ก็
พี่ก๊อฟถ้าพูดถ้ามีหลักฐานอ่ะผมทำอะไรได้บ้างอ่ะสมมติถ้าเกิดผม
ก็เล่นไง
ก็เล่นไงก็เล่นไงก็เล่นไง
25 30ตามที่
25ถูก25คนด้วยเพราะว่าเขาเป็นคนใช้คำพูดไม่ดีมาก่อน
แต่เหตุการณ์นี้สมมติเอาแบบสมมติเลยนะเอาแบบพี่พูดตรงแบบสมมุตินะ ถ้าเหตุการณ์นี้มึงมีกล้องมาใช่ป่ะ แล้ว มันมีกิริยาอย่างไอเลทำมาก่อนอย่างเงี้ยพี่ว่ามึงไงกันมึงต้องเล่น20อยู่ดีนะเพราะมึงเป็นคนเริ่มเพราะเขาคุยกันอยู่แล้วมึงไปอุ้มถูกป่ะอันนี้พูดถึงตามหลักนะ มันเป็นต้นเหตุที่มึงอุ้มมาก่อนมันเลยมีการต่อเป็นจังหวะที่2เฟส2ฟาร์มมาพี่พูดถูกไหม ดังนั้นนี่คือ
เขาก็มีสิทธิ์ไม่พอใจแล้วที่จะเดินมาใช้น้ำเสียงแบบนั้นก็คือถูกต้อง
ถูกแปลว่ามึงเป็นคนเริ่มดังนั้นถ้าเราที่เกิดขึ้นมึงจะโดน20 20 30นะอันนี้เข้าใจตรงกันก่อนนะ
ไม่ติดหรอกจะกี่คนไม่ติดอยู่ละ
แต่ถ้าเขามาเปิดมึงโดยอยู่ดีมาเดินมาแซะมาอะไรมึงอันนี้มึงเล่น25นะ อันนี้คิดที่ใจเข้าใจกันตรงก่อนกันนะให้เข้าใจกันก่อนนะ
ตามนั้นเลย
ตามนี้ ปวดหัวเรื่องพวกเคียนี่ว่ะทำไง
ใครจะอยากประชดพี่วะใครมันจะอยากโดนบำเพ็ญวะไอ้เหี้ย
กูยังไม่ส่งบำเพ็ญเลยเว้ยคือมันบำเพ็ญน่าจะอะไรวะ
โอ้โหไอ้เหี้ยเดี๋ยวไม่เพ็ญเดี๋ยวก็ใบแดง
ไอ้แต่ก็นั่นแหละต่างคนต่าง
ไม่อันนี้คือ story เว้ยไอ้ที่บำเพ็ญส่วนใหญ่มันคือกฎมันคือแบบกดร้านกดนู่นกดนี่ทำนู่นนี่ผิดอันนี้มึงผิดตรงไหนมึงดำเนิน story ผิดถ้าดำเนิน story ผิดกูจะเตือนทุกครั้งปะว่าเตือนก่อนรอบแรกถ้ารอบสองมึงยังเดินผิดอีกอันนี้จะมีบทลงโทษตามไป กูก็ไม่เห็นเคยใครถึงรอบสองนาที
ผมถึงยัง
เอานะช่างมันเถอะช่างมันไปเคลียร์แยกย้าย
นอนครับนอนครับพี่
โอ้ยขนาดแค่กูยืนเฉยๆกูยังผิดอ่ะไอ้เหี้ย ช่างมันเถอะช่างมัน
ไม่ค่ะเรื่อง gameplay อ่ะพี่ก๊อฟตัดไปเลยพวกหนูโอเคหนูไม่อะไรอยู่แล้วที่เขามากดพวกหนูทั้งที่พวกหนูไม่พร้อมอ่ะแต่เมื่อกี้ไม่ใช่ว่าหนูจะขึ้นเสียงใส่นะแต่หนูเห็นพี่ก๊อฟอ่ะพูดโยมพวกหนูสองรอบแล้วอ่ะ
ขอโทษครับ
พี่โยนอะไรวะกิ
โยงหมายถึงโยงพี่
โยงอ่ะ
พี่โยงพี่เขาคุยกับพี่ก็บอกโจไงว่ามันตอนนี้เขากำลังซื้อเรื่องไอ้นี่กันอยู่
ก็ได้เขาไม่ได้เกี่ยวอะไรพี่ก็พูดไง
กูต้องแบบไหนกูต้องประดิษฐ์คำแบบไหนอะประดิษฐ์ว่าอ๋อ
ของก็ MKK ก็ได้
หนูก็งงไงเพราะว่าตั้งแต่ยืนอยู่ตรงนู้นแล้วอ่ะหนูก็เอ้า โดนอีกแล้วเพราะว่า gameplay อะเห็นไหมที่พี่ก๊อฟพูดกับเขาเมื่อกี้หนูไม่เถียงพี่ก๊อฟสักคำเลยเพราะว่าหนูรู้เว้ยว่า gameplay แม่งมันเหลี่ยมได้มันอะไรได้หมดอ่ะ
ที่พูดอยู่แล้วตัวอย่างที่ว่าเราไปกดเขาคือพูดให้โจฟังเว้ยว่าตอนคือพี่โจบอกว่า LK ตอนนี้มันเหมือนพวกมึงไปเด้งแทนเว้ยพี่ไม่รู้ เพราะมันหลายรอบแล้วรอบแรกไอโจรอบสองไอเลนึกออกปะ
ลั่นไงอะพี่เลิก
พี่ก็แค่บอกให้เห็นว่าเหตุการณ์เนี้ยกูไม่รู้หรอกพวกมึงไปเด้งเพราะอะไรหรือไปมีส่วนเกี่ยวข้องยังไงแต่แค่ว่าตอนนี้ที่ที่เขาเดินเรื่องหาเราเพราะเราก็เคยทำเหมือนกันว่าก็ต่างคนถือกว่ามันก็ประมาณนี้อยู่แล้ว FiveM อ่ะมันแค่ยกตัวอย่างแค่นั้นป่ะ
ใช่ใช่ใช่
เออแล้วพี่คือพี่พูดเปรียบเทียบแล้วเป็นตรงไหนอ่ะหรือพี่ต้องประดิษฐ์คำสวยหรูขนาดไหนพี่ทำเลยเดี๋ยว
ช่างมันเถอะขอโทษครับพี่
ไม่เป็นไรพี่เอาเป็นว่าหนูพวกหนูเข้าใจแล้วพี่
เออนั่นแหละช่างมันเถอะแยกย้ายทุกคนไม่มีอะไรหรอกอันเนี้ยจริงๆมันก็แค่ต่างคนต่างมุมมองพี่กอฟก็ต้องการแบบหลักฐานเล่น story ถึงจะไปแทงเขาได้ ส่วนเราก็แค่หงุดหงิดที่ว่าคำพูดแค่นั้นเองช่างมันเถอะเราไม่ได้เตรียมการเพื่อจะไปเล่น story กับเขาอยู่หรอก
ที่หลังโอเคก็พร้อมๆแบบนะมีกงมีกล้องกับชาวบ้านเขาบ้างนะแล้วจะมาร้องที่หลังแล้วกัน
ขอโทษทางน้องด้วยครับพี่
ครับขอโทษแทน LK Lady ด้วยเหมือนกันค่ะพี่ก๊อฟ
ซื้อเรื่องเฮียอะไรก็ไม่รู้ แม่งมานั่งเช็คเขา
นั่นพี่ก๊อฟไม่มีอะไรหรอกพี่
ไปแล้วน่ะ
ไม่กูคุยกับ303ฮัลโหลอยู่ไหน
ไอพี่ก๊อฟเนี่ยยืนอยู่เหรอ
ผมรออยู่ครับพี่ก๊อฟ
ครับผม
เรื่องของผมใหญ่มาก
ลีลาเกินลีลาเกิน
เรือพ่อ
จะแบ็คลิสต์ผม500 ล้าน
ผมไม่ด่าพ่อเลยโอ้เกินพี่ก๊อฟ
ไปที่ค่าอะไร
ผมแม่งบำเพ็ญทุกทีว่ะ
โอ้พี่ดูดิพี่โจด่าพ่อผมมา
กูด่าแม่มึงด้วยถ้าไม่เท่าเทียมต่อ
โอ้ยเหี้ย
เอาเร็วเร็วเร็วเรื่องอะไรเรื่องอะไรเอากูจะไปนอนแล้วไอ้สัตว์
ยิงเขา
ไปดินะมึงไปยิงหมอ
ใช่แต่พี่ก๊อฟดูรูปก่อน
มึงก็เล่าสิกูยืนฟังอยู่เนี่ย
ก็ดูรูปก่อนพี่แล้วเดี๋ยวเล่า
โอเค
ดูภาพประกอบ
เดี๋ยวเล่า
อันนี้คือรถ
คือตอนนั้นนะผมตีกับตำรวจกันอยู่
น่าจะแฟนพี่โจปะ
แล้วมึงยิงขึ้นไปข้างบนอย่างนี้เหรอ
ใช่ครับ
ใช่คือเขาขับเข้ามาแถววงเคอร์ฟิวอะพี่แล้วฮอหมอมันกลายเป็นสีส้มไง
คือแล้วเขาบอกว่าเขาไม่ได้อยู่ชิดพี่แต่ว่าผมยิงเขาถึง
พี่ก๊อฟ
ปืนมันไม่ได้ไกลนะพี่
ขอโทษนะพี่
ไม่ได้ปกติฮอหมอสี
ฟ้
ฟ้า
แต่เข้าวงคือ
เฮ้ยแต่อันนี้เราเห็นรูปยังอันนี้พี่เห็นไม่ฟ้าเลยนะอันนี้สาระเราส่งรูปให้หมออยู่ยัง
คือมันพี่ต้องอยู่พี่ต้องอยู่
ติดกล้องมึงจะติด
ขอดูส่งมา
ตรงนี้เป็นควยแต่ละติดเลยสัตว์
มันล้อหลอก
มันคลิปไม่คือไม่ถึงว่าตอนนี้ประเด็นมันอยู่ที่
แก๊งอ่ะมึงไปแหลมแล้วให้หมดอ่ะไอ้แก๊งหัวควยเนี่ย
รอบนี้มันล้อหลอก
เทียมเลยเอาเข้าเทียมเลยไม่ต้อง
ผมไม่แทงมันหรอก
ไม่แล้วพี่แล้วถ้าเป็นแบบ
จังหวะฉุน
ถ้าเป็นแบบอยู่
ติดทุก
เล่นร้านแล้วแม่งแซะแบบเนี้ยเล่นอยู่แล้วแม่งแซะอย่างเงี้ยไอ้เหี้ยทำไง
แกไม่ไหวแล้วไอ้ฝ่า
นี่แบบจับพูดแทงเลยไหมพี่ยังไง